พิธีเผาศพแบบโบราณของสังคมไทย ชาวพุทธ ในประเทศไทย จัดพิธีเผาศพโดยเอาฟืนมากอง แล้วทำเป็น เ เชิงตะกอน แล้วก็เอาศพที่ไม่จำเป็นต้องใส่โลง เอาศพมาวาง นอนยาวตามเชิงตะกอนฟืนที่ทำเอาไว้ เมื่อได้ที่แล้วเมื่อได้เวลาแล้วเมื่อทำพิธีต่างๆจบแล้วก็จุดไฟเผาร่างนั้น ให้ไหม้ไปตาม พิธี เผาคือให้ร่างกายมอดไหม้ไปด้วย การเผา คนคนนั้นก็จะยุติ ชีวิตลงที่การ ถูกเผาให้เป็น เถ้าถ่าน ธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟก็หมดไป ตามธรรมชาติและเราก็ได้เห็น การ สลายร่างของแต่ละคนให้เห็นว่าสังขารนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าทุกคนมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเกิดมาแล้วตายทุกคนและทุกคนเมื่อตายแล้วก็จะได้รับการปฏิบัติจากผู้ใกล้ชิดญาติวงศ์พงศาเช่นเดียวกันทั้งหมดแต่ในปัจจุบันนี้การเผาศพในลักษณะนี้ของประเทศไทยจะไม่ค่อยเห็นกันนักเนื่องจากว่าทุกวัดแต่ละวัดนั้นมีเมรุเผาศพมาตรฐานถาวร ร่างกายของคนจะสุกใส่เข้าไปในซองเตาเผาศพ และจะไม่มีเห็น ร่างถูกไฟเผาอย่างนี้ จะเห็นต่อเมื่อเตาเผาเรียบร้อยแล้วรุ่งขึ้นมาจะได้เห็นแต่กระดูกอย่างเดียวด้วยเหตุนั้นการเผาศพแบบนี้จึงเป็นการเผาที่ เป็นของโบราณ ส่วนการเผาแบบใหม่นั้นเป็นการเผาที่ทันสมัยของประเทศไทยในคราวที่มีการติดไข้หวัดโควิดมีคนตายวันละหลายร้อยคน วัดต่างๆรับเผาให้ฟรีและก็ เจ้าหน้าที่จะนำศพไปเผาให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งวันมีศพกี่ศพเราก็เผาหมดภายในหนึ่งวัน ต่างจากต่างประเทศที่มีจำนวนศพจำนวนมากแต่รอการฝังเพราะการฝังกับการเผานั้นการเผาเร็วกว่าแล้วก็ประณีตกว่าและสามารถกำจัดเชื้อโรคที่กระจายไปได้ดีกว่าเพราะเชื้อโรคทุกอย่างจะต้องมอดไหม้ไปด้วย อำนาจของไฟดังนั้นการมีเตาเผาศพของวัดต่างๆในประเทศไทยนั้นช่วยรัฐบาลแก้ปัญหาที่มีคนตายจำนวนมากและดีมาก อย่าว่าแต่ตายระดับร้อยเลยตายระดับพันก็เผาหมดในในวันเดียว รัฐบาลจะต้อง นึกขอบคุณ วัดวาอารามของไทยที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องคนตายและมีเตาเผาศพให้ กำจัดความ อุจาดและกำจัดเชื้อโรคได้ง่ายขึ้น วัดจึงเป็นสถานที่พักพิงเป็นที่พึ่งพิงของรัฐบาลของประชาชนในชาติเป็นอย่างดียิ่ง และรัฐวัดยังมีอีกหลายสิ่งหลายประการที่จะจะเป็นที่พึ่งของประชาชน ด้วยเหตุนั้น ทั้งประชาชนและรัฐบาลจะต้องใส่ใจเรื่องของวัดให้มากจะต้องดูแลวัดให้มากจะต้องหาวิธีการนำวัดมาใช้ประโยชน์ให้เป็นสมบัติของประชาชนให้มากเพราะวัดทุกวัดเป็นสมบัติของประชาชนเพราะประชาชนเท่านั้นมีสิทธิในการขออำนาจสร้างวัดพระสงฆ์องค์เจ้าไม่มีสิทธิในการขออนุญาตสร้างวัดเป็นแต่เพียงผู้ดูแลรักษาและช่วยพัฒนาให้เจริญขึ้นเท่านั้นวัดจึงเป็นสถานที่ที่ประชาชนจะต้องลงทำนุบำรุงดูแลรักษาเอาเองตามกฎหมายไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพระ